แม่ตักข้าวไว้แล้วนะไว้ไว้กับมาไปเรียกลูกมากินไปลูกไป เรียกลูกหนูมากินไปกินข้าวเร็วๆแม่แดงกินข้าว แม่แดงกินข้าวเร็วๆ น้อยเนี่ยกินนี่ลูก กินข้าวลูกเก่งมากเดี๋ยวแม่มาเก็บนะคะ กินเลยลูกกินเลยลูกกินข้าวกินข้าว กินเลยลูกกินเลยดาวอีกป่ะเดี๋ยวแม่เติมให้ หมดยังลูกเดี๋ยวแม่เติมให้ กินเลยกินเลยกินเลยอ่ะดาวแม่เติม กินซะกินซะ กินซะลูก ขนมลูก แม่แดงเอาเปล่าฝากลูก ดาวอ่ะ ตาน่ะ พี่วัว <laughs> อุ้ยหล่นแล้วลูก ทำดีๆลูก ขโมยขนมไปให้ลูกละเนี่ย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  ขโมยไปให้ตัวน้อยดูดูความน่ารักของแม่แดง เนี่ย เนี่ยดู ดูเขาขโมยมาให้ลูกขโมยแม่ตาลมาให้ลูกดูความน่ารักสิโอ้ยแม่แดงทำไมน่ารักอย่างนี้ ใครจะเอาอีก แม่ตาล แม่ตาลไม่ให้ ไม่ให้อัน กินเลยลูกหลังกินเลยหลังกินข้าวเร็วๆแม่จะไปแล้วดึกแล้วเร็วกินข้าวกินข้าวแล้วดำไปไหน ดำไปไหนลูกเออเดี๋ยวแม่เอาขนมให้เร็วๆกินกับพ่อเจ้าน้ำตาลเร็ว เออหิวไหมลูกกินเลยกินเลยลูก ข้าวลูกกินข้าวดำกินข้าวค่ะ ไปไหนมาข้ามไปฝั่งนู้นระวังรถด้วยนะระวังตกท่อด้วยนะอ่ะเร็วๆกินเร็วๆกินเร็วๆเร็วๆกินข้าวกินข้าว กินข้าวลูก หิวน้ำอ่ะลูกโถกินน้ำเยอะๆแล้วกินข้าวลูกดำ อืม กินข้าว หลังกินเร็วๆลูก วัดเติมให้หลังอ่ะ อ่ะอ่ะกินกินกิน กินเอาให้อิ่มเลยลูก ลูกต้องระวังรถนะคะอ่ะอ่ะหลังอ่ะ อ่ะอิ่มแล้วใช่ไหมเดี๋ยวแม่เก็บแล้วนะอ่ะดำอ่ะ อ่ะแม่ให้ขนมค่ะ อ่ะคุณรักษานะข้ามถนนระวังด้วยนะคะโอเคค่ะ มีทอดมันปลาด้วยกินนะลูก น้องลูก ลงไป ท้อง อ่ะตัวเล็กอ่ะ เอาตีสองอ่ะคนท้องคะ แม่ไปล้างพื้นก่อน ไปแล้วนะลูกตีสองกว่าแล้ว อ่ะ ตีสองกว่าแล้วลูก อ่ะคนท้องอ่ะ